Pasathai Chaihaikoom ชวนคนไทยฉุกคิดกับการใช้ภาษาถ้อยคำสำนวนไทย เพื่อให้เราได้ใช้ภาษาไทยให้คุ้ม คือคุ้มค่า เพราะคนไทยมีภาษาไทยเป็นมรดก เป็นวัฒนธรรม เป็นเอกลักษณ์ของชาติ จึงควรใช้ด้วยความเข้าใจ รอบคอบ ระมัดระวัง และเมื่อนั้นภาษาไทยก็จะคุ้มภัยคนไทยจากความไม่รู้ ความเข้าใจผิด ภัยจากการถูกชี้นำสร้างความแตกแยก เกิดเป็นคนไทยควรใช้ภาษาไทยให้คุ้ม
สวัสดีครับคุณผู้ชมคำว่าปะปนกับแปดเปื้อน สองคำนี้เราใช้คุ้มกันหรือยังครับ ปะปนเนี่ยเป็นคำกลางๆนะครับ เราไม่ได้หมายความว่าเรามีสิ่งดีอยู่กองหนึ่งแล้วเรามีสิ่งที่ไม่ดีอยู่อีกกองหนึ่งมาปะปนอาจจะเป็นการปะปนระหว่างสองสิ่ง ส่วนแปดเปื้อนเนี่ยชัดเจนจะใช้กับสิ่งที่ไม่ดีก็คือเป็นความสกปรกแต่สรุปก็คือว่าเมื่อปะปนก็เลยทำให้สิ่งที่เรามีอยู่นั้นไม่บริสุทธิ์ ที่สำคัญ ในขณะที่ความแปดเปื้อนนั้นมันชัดเจนมันเห็นชัด ว่าแปดเปื้อนตรงไหนต้องไปซักล้างทำความสะอาดกันตรงไหน เพราะฉะนั้น ความปะปนเนี่ยทำได้ง่าย แต่แก้ไขได้ยากในชีวิตของเรานะครับหลายครั้งที่เราก็จะต้องเลือกเลือกอะไร เลือกลูกน้องที่จะทำงานให้เราทีนี้สมมุติว่าเรามีลูกน้องอยู่หนึ่งร้อยคนถ้าเรามีลูกน้องที่เป็นอันธพาลเข้ามาปะปนในหมู่ลูกน้องของเราเนี่ย วันหนึ่งเขาไปก่อเรื่องกลายเป็นว่าเราเองเนี่ยแหละ ชื่อเสียงของเราก็จะพลอยแปดเปื้อนไปด้วยอีกทางหนึ่งนะครับคือไม่ใช่ว่าเรามีอะไรปะปนในกลุ่มของสิ่งที่ดีเราเองก็สามารถเอาตัวเราเองเข้าไปปะปนในสถานการณ์ที่ไม่สุจริตเราเองอาจจะเป็นพนักงานขับรถเป็นนักบัญชีแต่ปรากฏว่าเราไปเป็นคนขับรถไปเป็นนักบัญชีให้กับบริษัทซึ่งที่จริงแล้วเป็นธุรกิจฟอกเงิน อย่างนี้ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยเข้าไปปะปนในความทุจริตนั้นได้ เพราะฉะนั้นเรื่องของการปะปนก็ดีแปดเปื้อนก็ดีเป็นสิ่งที่ต้องระวังครับเราจะได้ไม่ต้องปะปนกับสิ่งที่ไม่ดีชื่อเสียงเราก็ไม่แปดเปื้อน คุณผู้ชมครับภาษาไทยของเรานั้นงดงามนะครับละเอียดอ่อนลึกซึ้งรุ่มรวยภาษาไทยใช้ให้คุ้มเรามาช่วยกันครับคำว่าปะปนกับแปดเปื้อนใช้ให้คุ้มสวัสดีครับ